ถ้านุ่นบอกว่าอาหารเช้าที่คุณคิดว่าดีต่อสุขภาพ อาจกำลังทำร้ายคุณทุกเช้าโดยที่คุณไม่รู้ตัวเลย คุณจะเชื่อไหมคะ น้ำผลไม้ร้อยเปอร์เซ็นต์โยเกิร์ตรสผลไม้ ซีเรียลเช้าแบบสุขภาพดี สามสิ่งนี้ดูปลอดภัย ดูเหมือนเป็นตัวเลือกที่ดีสำหรับคนที่ใส่ใจสุขภาพ แต่ความจริงอาจไม่ใช่อย่างที่คิด หลายคนเริ่มต้นวันด้วยอาหารเหล่านี้ เพราะคิดว่ากำลังดูแลตัวเองได้ดี เลี่ยงของทอด เลี่ยงของหวานจัด เลือกสิ่งที่ฉลากบอกว่าธรรมชาติ มีไม่มีน้ำตาลเติมศูนย์ แต่สิ่งที่ไม่รู้คือ อาหารเหล่านี้อาจมีน้ำตาลซ่อนอยู่มากกว่าที่คิดก็ได้ค่ะ และน้ำตาลเหล่านี้ไม่ได้แค่ทำให้น้ำหนักขึ้น แต่ถ้ารับน้ำตาลมากเกินไป ยังส่งผลโดยตรงต่อตับทำให้เกิดภาวะไขมันพอกตับโดยเราไม่รู้ตัว วันนี้รายการสูงวัยใกล้หมอ นุ่นและลุงหมอมาโกโตะทานากะ จะมาเปิดเผยความจริงที่หลายคนไม่รู้ ว่าทำไมอาหารเช้า สาม อย่างที่ดูเหมือนดี ถึงอันตรายต่อตับ มีกลไกอะไรที่ทำให้น้ำตาลในอาหารเหล่านี้ แตกต่างจากน้ำตาลทั่วไป และที่สำคัญเราจะเลือกกินอะไรแทนได้บ้าง เพื่อให้ตับแข็งแรง ถ้าพร้อมแล้วไปฟังกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะลุงหมอ จากที่นุ่นได้บอกไปตอนต้น เริ่มจากอันแรกกันเลยนะคะ น้ำผลไม้ร้อยเปอร์เซ็นต์ที่หลายคนคิดว่าดีต่อสุขภาพ ลุงหมอคะ น้ำผลไม้ร้อยเปอร์เซ็นต์มันดูเหมือนจะดีนะคะ เพราะมาจากผลไม้จริง ไม่มีน้ำตาลเติม ทำไมถึงอันตรายต่อตับได้ล่ะคะ
คุณนุ่นครับ คำถามนี้ดีมาก และเป็นคำถามที่หลายคนสงสัย คนส่วนใหญ่คิดว่าน้ำผลไม้ร้อยเปอร์เซ็นต์ควรจะดีกว่าน้ำอัดลม เพราะมาจากผลไม้จริง ไม่มีสารเติมแต่ง แต่ความจริงมันซับซ้อนกว่านั้น ประเด็นสำคัญอยู่ที่ว่า เมื่อเราคั้นผลไม้เป็นน้ำ เราจะได้น้ำตาลชนิดหนึ่ง ที่เรียกว่าฟรุกโตส หรือน้ำตาลจากผลไม้ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่เราจะสูญเสียไฟเบอร์ กากใยหรือเส้นใยอาหารไปเกือบหมด ไฟเบอร์นี่สำคัญมากครับ เพราะมันทำหน้าที่ชะลอการดูดซึมน้ำตาล ทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดไม่พุ่งขึ้นเร็วเกินไป แต่เมื่อเราดื่มน้ำผลไม้ น้ำตาลจากผลไม้จะเข้าสู่กระแสเลือดเร็วมาก และตรงนี้แหละครับที่เป็นปัญหา เพราะน้ำตาลจากผลไม้มีเส้นทางการเผาผลาญที่แตกต่างจากน้ำตาลทั่วไป มันจะไปที่ตับโดยตรง และตับจะเปลี่ยนฟรุกโตสส่วนเกิน เป็นไขมันได้ง่ายกว่าน้ำตาลชนิดอื่น แล้วตับก็จะนำฟรุกโตสไปผ่านกระบวนการการผลิตไขมันขึ้นมาใหม่ นั่นหมายความว่าถ้าได้รับมากจนร่างกายเอาไปใช้ไม่หมด ตับจะเปลี่ยนฟรุกโตสเป็นไขมันโดยตรง และไขมันนี้ก็จะสะสมอยู่ในตับทำให้เกิดภาวะไขมันพอกตับได้ครับ
โอ้โห คือตอนที่เราดื่มน้ำผลไม้ร้อยเปอร์เซ็นต์เราคิดว่ากำลังได้วิตามิน แต่จริงๆ แล้วของแถมคือน้ำตาลฟรุกโตส และตับกำลังถูกบังคับให้ผลิตไขมันออกมาเองงั้นล่ะคะ แล้วถ้าเปรียบเทียบกันระหว่างกินผลไม้สดกับดื่มน้ำผลไม้ มันต่างกันแค่ไหนคะลุงหมอ
ต่างกันมากเลยครับ ลองคิดดูนะครับ ถ้าคุณกินส้มสดหนึ่งลูก คุณจะได้น้ำตาลประมาณ สิบสองถึงสิบห้า กรัม พร้อมกับไฟเบอร์ที่ช่วยชะลอการดูดซึม แต่ถ้าคุณดื่มน้ำส้มคั้นสดหนึ่งแก้ว คุณจะต้องใช้ส้ม สี่ถึงห้า ลูก ซึ่งหมายความว่าคุณได้น้ำตาลถึง ห้าสิบถึงหกสิบ กรัม แต่ไม่ได้ไฟเบอร์เลย และยังมีอีกเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจครับ งานวิจัยจากมหาวิทยาลัย ยู ซี San Diego พบว่าฟรุกโตสในปริมาณมากจะไปทำลายผนังลำไส้ทำให้สารพิษจากแบคทีเรียในลำไส้รั่วเข้าสู่กระแสเลือด แล้วไปถึงตับ ซึ่งทำให้ตับอักเสบและผลิตไขมันมากขึ้นไปอีก นี่คือวงจรแย่ๆครับ ฟรุกโตสมากทำให้ตับผลิตไขมัน ผนังลำไส้อ่อนแอ สารพิษก็เข้าตับทำให้ตับอักเสบและผลิตไขมันมากขึ้นนั่นเองครับ
ฟังแล้วน่ากลัวมากเลยค่ะ คือเราคิดว่ากำลังดื่มของดีๆ แต่จริงๆ แล้วกำลังสร้างวงจรที่ทำลายตับ แล้วถ้าให้นุ่นอธิบายกลไกให้คนฟังเข้าใจง่าย ๆ ก็คือ ตอนที่เรากินผลไม้สด ไฟเบอร์จะทำหน้าที่เหมือนเบรก ชะลอการดูดซึมน้ำตาลทำให้ตับได้เวลาจัดการกับน้ำตาลอย่างค่อยเป็นค่อยไป แต่พอเราดื่มน้ำผลไม้ น้ำตาลจำนวนมหาศาลจะเข้าตับแบบไม่มีเบรก ตับก็เลยต้องรีบเปลี่ยนมันเป็นไขมันเก็บไว้ เพราะไม่มีทางเลือกอื่น และยิ่งเราทำแบบนี้บ่อยๆทุกเช้า ไขมันก็จะสะสมมากขึ้นเรื่อยๆ จนกลายเป็นไขมันพอกตับ โดยที่เราไม่รู้ตัวเลยค่ะ
ถูกต้องแล้วครับคุณนุ่น และที่น่าเป็นห่วงคือ การศึกษาจากหลายประเทศพบว่า คนที่ดื่มน้ำผลไม้เป็นประจำ มีความเสี่ยงต่อภาวะไขมันพอกตับสูงขึ้นอย่างชัดเจน แม้จะเป็นน้ำผลไม้ร้อยเปอร์เซ็นต์ที่ไม่มีน้ำตาลเติมก็ตาม
แล้วนอกจากน้ำผลไม้แล้ว อาหารเช้าอีกสองอย่างที่เราพูดถึงตอนต้น ซีเรียลและโยเกิร์ต มันมีปัญหาแบบเดียวกันนี้ด้วยไหมคะลุงหมอ
มีครับ แต่ในลักษณะที่แตกต่างออกไปนิดหน่อย ผมว่าเราควรคุยกันต่อเลย เพราะมันอยู่ในลักษณะที่แตกต่างออกไปนิดหน่อย ซีเรียลเช้ามีปัญหาที่ซ่อนอยู่ลึกกว่าที่คิด แม้แต่ซีเรียลที่มีฉลากเขียนว่าธัญพืชทั้งหมด หรือไฟเบอร์สูงก็ตาม ประเด็นสำคัญอยู่ที่ว่าซีเรียลส่วนใหญ่ที่เห็นในซูเปอร์มาร์เก็ตไม่ว่าจะเป็นคอร์นเฟลกส์ไรซ์พัฟหรือแม้แต่ซีเรียลที่มีน้ำผึ้ง สิ่งเหล่านี้ล้วนผ่านกระบวนการแปรรูปสูงทำให้โครงสร้างของคาร์โบไฮเดรตเปลี่ยนไป ผมอยากให้เข้าใจเรื่องหนึ่งก่อนนะครับ คาร์โบไฮเดรตมี สอง ประเภทใหญ่ ๆ คือคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อน หรือ complex carbs ที่ร่างกายย่อยช้า กับคาร์โบไฮเดรตแบบง่าย ที่ร่างกายดูดซึมเร็วมาก ซีเรียลส่วนใหญ่แม้จะทำมาจากธัญพืช แต่ผ่านกระบวนการแปรรูปจนกลายเป็นคาร์โบไฮเดรตแบบง่าย ที่ทำให้ร่างกายดูดซึมได้เร็วเหมือนกับน้ำตาลเลย ผลที่ตามมาคือ ระดับน้ำตาลในเลือดจะพุ่งขึ้นสูงทันทีหลังกิน ตับอ่อนก็ต้องผลิตอินซูลินออกมาจำนวนมาก เพื่อจัดการกับน้ำตาลนั้น และนี่คือจุดเริ่มต้นของปัญหา เมื่อเราทำแบบนี้บ่อยๆ ทุกเช้า ร่างกายจะเริ่มเกิดภาวะที่เรียกว่า ดื้ออินซูลิน ซึ่งหมายความว่าเซลล์ในร่างกายจะไม่ตอบสนองต่อสัญญาณของอินซูลินเท่าที่ควร น้ำตาลก็เลยค้างอยู่ในเลือด ส่วนหนึ่งก็จะถูกส่งไปที่ตับเพื่อเปลี่ยนเป็นไขมัน
คือแม้จะไม่ได้เป็นน้ำตาลโดยตรง แต่เพราะมันถูกแปรรูปจนดูดซึมเร็ว ผลลัพธ์ก็เหมือนกับกินน้ำตาลเลยใช่ไหมคะ แล้วที่ลุงหมอพูดถึงภาวะดื้ออินซูลินนี่ มันเชื่อมโยงกับตับยังไงคะ
ถูกต้องแล้วครับ ภาวะดื้ออินซูลินนี่เป็นหนึ่งในสาเหตุหลักของภาวะไขมันพอกตับเลย เพราะเมื่อเซลล์ไม่ยอมรับน้ำตาล น้ำตาลก็จะถูกส่งไปเก็บที่ตับในรูปของไขมัน และยิ่งไปกว่านั้น ซีเรียลหลายยี่ห้อยังมีน้ำตาลเติมเข้าไปด้วย เพื่อให้รสชาติดีขึ้น แม้แต่ซีเรียลที่เขียนว่ามีน้ำผึ้งหรือ healthy ก็มีน้ำตาลเติมมากกว่าที่เราคิด บางยี่ห้อมีน้ำตาลถึง สิบห้าถึงยี่สิบ กรัมต่อหนึ่งชาม ซึ่งเกือบเท่ากับน้ำอัดลมแล้ว
โอ้โห นี่คือกับดักจริง ๆ เลยนะคะ เราคิดว่ากำลังเลือกอาหารเช้าที่ดี แต่จริง ๆ อาจจะไม่ต่างจากกินของหวานเลย แล้วนุ่นอยากถามลุงหมอว่า ตอนที่คนฟังหลายคนกินซีเรียลเป็นอาหารเช้า แล้วช่วงสายๆก็รู้สึกง่วง หิวอีก หรือรู้สึกไม่มีแรง อาการแบบนี้เกี่ยวข้องกับเรื่องที่ลุงหมอพูดถึงไหมคะ
เกี่ยวข้องโดยตรงเลยครับคุณนุ่น นี่เป็นสัญญาณของน้ำตาลในเลือดพุ่งขึ้นแล้วตกลงอย่างรวดเร็ว เมื่อเรากินซีเรียลที่ดูดซึมเร็ว น้ำตาลในเลือดจะพุ่งสูงทันที เราจะรู้สึกมีแรงชั่วคราว แต่หลังจากนั้นร่างกายจะปล่อยอินซูลินออกมาจำนวนมากทำให้น้ำตาลในเลือดตกลงอย่างรวดเร็ว เราก็เลยรู้สึกง่วง เหนื่อย หิวอีก และอยากกินของหวาน นี่คือวงจรอีกรูปแบบหนึ่ง กินซีเรียล น้ำตาลพุ่ง อินซูลินสูง น้ำตาลตก หิวอีก กินของหวาน และวนซ้ำไปเรื่อยๆ
ถ้าให้นุ่นสรุปให้คนฟังเข้าใจง่าย ๆ แบบนี้นะคะ ซีเรียลส่วนใหญ่แม้จะดูเหมือนสุขภาพดี แต่จริง ๆ แล้วมันทำงานในร่างกายคล้ายกับน้ำตาล เพราะถูกแปรรูปจนดูดซึมเร็วทำให้น้ำตาลในเลือดพุ่ง ตับต้องผลิตอินซูลินเยอะ และถ้าเราทำแบบนี้บ่อยๆ ร่างกายก็จะเริ่มเกิดภาวะดื้ออินซูลิน ซึ่งนำไปสู่ไขมันพอกตับ และอาการง่วงหิวช่วงสายๆที่หลายคนเจอ อาจเป็นสัญญาณบอกว่าอาหารเช้าที่เรากินไม่เหมาะสม แล้วถ้างั้นอาหารเช้าอันสุดท้ายที่เราพูดถึง คือโยเกิร์ตรสผลไม้ ก็มีปัญหาแบบเดียวกันนี้เหมือนกันไหมคะลุงหมอ
มีครับ แต่โยเกิร์ตนี่น่าสนใจกว่า เพราะมันมีทั้งด้านดีและด้านร้าย ผมว่าเราควรคุยกันต่อทันที โยเกิร์ตธรรมดา หรือที่เรียกว่าโยเกิร์ตรสธรรมชาตินั้นดีต่อสุขภาพมากครับ เพราะมีโปรไบโอติก หรือแบคทีเรียที่มีประโยชน์ ซึ่งช่วยเสริมสร้างสุขภาพลำไส้ และที่น่าสนใจคือ การศึกษาจากประเทศจีนพบว่า คนที่กินโยเกิร์ตธรรมดา สองถึงสาม ครั้งต่อสัปดาห์ มีความเสี่ยงต่อภาวะไขมันพอกตับลดลง แปดถึงสิบสี่เปอร์เซ็นต์เมื่อเทียบกับคนที่ไม่กินเลย แต่ปัญหาอยู่ที่ว่าโยเกิร์ตที่ขายในซูเปอร์มาร์เก็ตส่วนใหญ่ไม่ใช่โยเกิร์ตธรรมดา แต่เป็นโยเกิร์ตรสผลไม้ที่มีน้ำตาลเติมเข้าไปมากมาย ลองดูที่ฉลากสินค้าครับ โยเกิร์ตรสผลไม้กล่องเล็กๆหนึ่งกล่อง มักจะมีน้ำตาลอยู่ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบห้า กรัม ซึ่งเกือบเท่ากับน้ำอัดลมกระป๋องหนึ่งกระป๋องแล้ว
โอ้โห
คือเราคิดว่ากำลังกินอะไรที่ดีต่อสุขภาพ เพราะมีโปรไบโอติก แต่จริง ๆ แล้วน้ำตาลที่ได้มากลบประโยชน์ของโปรไบโอติกไปหมดเลยงั้นเหรอคะ
พูดได้ว่าใช่ครับคุณนุ่น เพราะน้ำตาลจำนวนมากนั้นจะไปกระตุ้นให้ตับผลิตไขมัน ซึ่งผลเสียมันมากกว่าผลดีที่ได้จากโปรไบโอติก แต่สิ่งที่ผมอยากให้เข้าใจคือโปรไบโอติกนั้นดีจริงครับ โดยเฉพาะสำหรับสุขภาพตับ โปรไบโอติกช่วยปรับสมดุลแบคทีเรียในลำไส้ทำให้ผนังลำไส้แข็งแรงขึ้น ป้องกันไม่ให้สารพิษรั่วเข้าสู่กระแสเลือด แล้วไปทำลายตับ และยิ่งไปกว่านั้น โปรไบโอติกยังช่วยลดการอักเสบในร่างกาย ซึ่งเป็นหนึ่งในสาเหตุที่ทำให้ไขมันพอกตับแย่ลงเรื่อยๆ ดังนั้นถ้าเราเลือกกินโยเกิร์ตแบบที่ถูกต้อง มันก็จะเป็นประโยชน์ต่อตับได้จริง
แล้วถ้างั้นเราจะเลือกโยเกิร์ตยังไงให้ได้ทั้งประโยชน์จากโปรไบโอติก แต่ไม่ได้น้ำตาลมากเกินไปคะลุงหมอ
ดีมากเลยครับที่ถามมา ผมมีเกณฑ์ง่าย ๆ ให้ครับ ประการแรกดูที่ปริมาณน้ำตาล ควรเลือกโยเกิร์ตที่มีน้ำตาลไม่เกิน สิบห้า กรัมต่อ หนึ่ง กล่อง หรือดีที่สุดคือเลือกโยเกิร์ตธรรมดาที่ไม่มีน้ำตาลเติมเลย ประการที่ สอง ตรวจสอบว่ามีโปรไบโอติกที่ยังมีชีวิตอยู่หรือเปล่า มักจะมีคำว่าจุลินทรีย์ที่มีชีวิตเขียนอยู่บนฉลาก ประการที่ สาม ถ้าเป็นไปได้ควรเลือกกรีกโยเกิร์ตหรือคอตเทจเพราะมีโปรตีนสูงกว่า และมักจะมีน้ำตาลน้อยกว่า
แล้วถ้าเราเลือกโยเกิร์ตธรรมดา แต่อยากได้รสชาติดีหน่อย จะทำยังไงดีคะลุงหมอ
นี่คือส่วนที่ดีที่สุดเลยครับคุณนุ่น เราสามารถซื้อโยเกิร์ตรสธรรมชาติ แล้วเติมผลไม้สดเองที่บ้าน เช่น กล้วย สตรอเบอรี่ หรือผลไม้ตามฤดูกาล ทำแบบนี้เราจะได้ทั้งโปรไบโอติกจากโยเกิร์ต ไฟเบอร์ และวิตามินจากผลไม้สด และที่สำคัญคือได้น้ำตาลธรรมชาติจากผลไม้ที่มาพร้อมกับไฟเบอร์ ซึ่งดีกว่าน้ำตาลเติมในโยเกิร์ตรสผลไม้มากเลยครับ ถ้าอยากได้หวานนิดหน่อย เติมน้ำผึ้งนิดเดียวก็พอ ดีกว่าโยเกิร์ตรสผลไม้ที่มีน้ำตาลถึง ยี่สิบถึงยี่สิบห้า กรัมเยอะเลยครับ
นี่เป็นข้อมูลที่ดีมากเลยค่ะ โยเกิร์ตนี่ก็เหมือนเหรียญสองด้านเลยนะคะ ถ้าเราเลือกโยเกิร์ตธรรมดา เราจะได้ประโยชน์จากโปรไบโอติกที่ช่วยดูแลลำไส้และตับ แต่ถ้าเราเลือกโยเกิร์ตรสผลไม้ เราก็จะได้น้ำตาลมากเกินไปที่กลับทำร้ายตับ และสิ่งที่น่าสนใจคือ การศึกษาจากประเทศจีนบอกว่า แค่กินโยเกิร์ตธรรมดาสัปดาห์ละ สองถึงสาม ครั้ง ก็ช่วยลดความเสี่ยงไขมันพอกตับได้แล้ว แต่ต้องเป็นโยเกิร์ตรสธรรมชาติ ไม่ใช่ที่มีน้ำตาลเติม และวิธีที่ดีที่สุดคือ ซื้อโยเกิร์ตธรรมดามาเติมผลไม้สดเอง ทำแบบนี้เราจะได้ประโยชน์เต็มๆ โดยไม่ได้น้ำตาลเกิน คุ้มกว่าซื้อแบบรสผลไม้มาเกือบ สิบ เท่าเลยค่ะ แล้วตอนนี้เราก็รู้แล้วว่าอาหารเช้าทั้ง สาม อย่างที่เราคิดว่าดี จริง ๆ แล้วมีปัญหาอะไรบ้าง แล้วถ้างั้นเราควรเลือกกินอะไรแทนดีคะลุงหมอ
นี่คือคำถามที่สำคัญที่สุดเลยครับ และผมมีคำตอบที่ง่ายกว่าที่คิดมาบอก จริงๆ แล้วเราไม่ต้องเปลี่ยนอะไรมากมายครับ แค่สลับตัวเลือกนิดหน่อย ผลลัพธ์ก็จะแตกต่างกันอย่างมาก ลองเริ่มจากลดน้ำผลไม้กันก่อน แทนที่จะดื่มน้ำผลไม้คั้นสด ให้กลับไปกินผลไม้สดเลย ถ้าอยากได้น้ำผลไม้ ลองทำน้ำแช่ผลไม้ก็ได้ ใส่แค่ผลไม้หั่นลงในน้ำเปล่า จะได้รสชาติหอมๆ หวานนิดหน่อย แต่ไม่ได้น้ำตาลมากเกินไปสำหรับซีเรียล ให้เปลี่ยนจากซีเรียลกล่องมาเป็นข้าวโอ๊ตแบบบดหยาบหรือรำข้าวโอ๊ต แล้วเติมถั่วอัลมอนด์ วอลนัท หรือเมล็ดเชีย ทำแบบนี้ เราจะได้คาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อนที่ย่อยช้า ไฟเบอร์สูง และไขมันดีจากถั่ว และโยเกิร์ต ให้ซื้อโยเกิร์ตรสธรรมชาติ หรือกรีกโยเกิร์ตมาเติมผลไม้สดเอง ถ้าอยากได้หวานนิดหน่อย เติมน้ำผึ้งแค่นิดเดียวก็พอ จะได้ประโยชน์เต็มๆ โดยไม่ได้น้ำตาลเกิน
ฟังแล้วทำได้จริงๆเลยนะคะ ไม่ซับซ้อนเลย แล้วถ้าเราต้องซื้อของสำเร็จรูป เราจะรู้ได้ยังไงคะว่าอันไหนดีอันไหนไม่ดี
ดีมากเลยครับที่ถาม ผมมีหลักง่ายๆในการอ่านฉลากครับ หลักแรกดูที่ปริมาณน้ำตาล ควรเลือกสินค้าที่มีน้ำตาลไม่เกิน สิบห้า กรัมต่อหนึ่งหน่วยบริโภค ยิ่งต่ำยิ่งดี หลักที่ สอง ดูที่ไฟเบอร์ ควรเลือกสินค้าที่มีไฟเบอร์มากกว่า สาม กรัมขึ้นไป ไฟเบอร์จะช่วยชะลอการดูดซึมน้ำตาล หลักที่ สาม ดูรายการส่วนผสม ถ้าน้ำตาลเยอะควรหลีกเลี่ยงครับ
นี่เป็นหลักที่จำง่ายมากเลยค่ะ แล้วนุ่นอยากถามต่อว่า ถ้าเราเริ่มปรับเปลี่ยนอาหารเช้าแบบนี้ เราจะเห็นผลอย่างไรและเห็นผลเมื่อไหร่คะ
คำถามนี้ดีมากครับ การศึกษาพบว่าแค่ลดน้ำหนักได้ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ก็สามารถลดไขมันในตับลงได้อย่างมีนัยสำคัญแล้ว และการเปลี่ยนอาหารเช้าที่เรากินทุกวันนี้ เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีมากครับ
นี่เป็นข้อมูลที่ให้กำลังใจมากเลยค่ะ แค่เปลี่ยนอาหารเช้า ซึ่งเป็นสิ่งที่เราควบคุมได้ง่าย ก็สามารถส่งผลดีต่อตับได้ขนาดนี้ ถ้าให้นุ่นสรุปทั้งหมดให้คนฟังเข้าใจง่าย ๆ ก็คือ อาหารเช้า สาม อย่างที่เราคิดว่าดี น้ำผลไม้ร้อยเปอร์เซ็นต์ซีเรียลสุขภาพ และโยเกิร์ตรสผลไม้ จริงๆ แล้วมีน้ำตาลซ่อนอยู่มากกว่าที่คิด และน้ำตาลเหล่านี้กระตุ้นให้ตับผลิตไขมันโดยตรง แต่ข่าวดีคือ เรามีทางเลือกที่ง่ายมาก กินผลไม้สดแทนน้ำผลไม้คั้น เปลี่ยนจากซีเรียลกล่องมาเป็นข้าวโอ๊ตแบบหยาบ เติมถั่วและธัญพืช และซื้อโยเกิร์ตรสธรรมชาติมาเติมผลไม้สดเอง สิ่งที่สำคัญที่สุดคือ เมื่อซื้อของสำเร็จรูป ให้ดูฉลาก เลือกที่มีน้ำตาลไม่เกิน สิบห้า กรัม มีไฟเบอร์มากกว่า สาม กรัม และหลีกเลี่ยงสินค้าที่มีน้ำตาลอยู่ในลำดับต้นๆของส่วนผสม ทำแบบนี้แค่ สามถึงหก เดือน เราก็จะเห็นผลลัพธ์ที่ดีต่อตับแล้ว ไม่ยาก ไม่ซับซ้อน แค่เปลี่ยนทางคิดจากสะดวกเป็นดีจริงค่ะ
สรุปได้ดีมากเลยครับคุณนุ่น และผมอยากเน้นอีกครั้งว่า การดูแลตับไม่ใช่เรื่องยาก ไม่ต้องกินยา ไม่ต้องใช้เงินเยอะ แค่เลือกกินอย่างชาญฉลาด โดยเฉพาะอาหารเช้าที่เรากินทุกวัน สิ่งเล็กๆ แบบนี้สามารถสร้างความแตกต่างใหญ่หลวงได้ครับ
วันนี้นุ่นต้องขอบคุณลุงหมอมากๆเลยนะคะ ที่มาอธิบายเรื่องที่หลายคนอาจไม่เคยรู้มาก่อน ว่าอาหารเช้าที่เราคิดว่าดี อาจมีผลต่อตับมากกว่าที่คิด ความรู้ที่ลุงหมอแชร์วันนี้ มันไม่ใช่แค่ทฤษฎี แต่เป็นสิ่งที่เราสามารถนำไปใช้ได้จริง เปลี่ยนแปลงได้ง่าย และเห็นผลได้จริง นี่คือสิ่งที่คนฟังของเราต้องการมากที่สุดค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ ลุงหมอ ถ้าให้นุ่นสรุปสั้นๆ ให้คนฟังได้จำง่าย ๆ ก็คือ ตอนเริ่มต้นเราถามว่า อาหารเช้าที่ดูเหมือนสุขภาพดีทำไมถึงทำร้ายตับได้คำตอบก็คือ น้ำตาลซ่อนอยู่ น้ำผลไม้ร้อยเปอร์เซ็นต์ก็มีฟรุกโตสสูงโดยไม่มีไฟเบอร์ ซีเรียลถูกแปรรูปจนดูดซึมเร็วเหมือนน้ำตาล โยเกิร์ตรสผลไม้ก็มีน้ำตาลเติมมากเกินไป แต่ข่าวดีคือเรามีทางเลือกง่ายๆ กินผลไม้สด เปลี่ยนเป็นข้าวโอ๊ตและซื้อโยเกิร์ตรสธรรมชาติมาเติมผลไม้เอง ทำแบบนี้ตับเราจะขอบคุณเรามากเลยค่ะ และนี่คือสิ่งที่ทุกคนสามารถเริ่มทำได้ตั้งแต่พรุ่งนี้เช้าเลยค่ะ ลองเริ่มจากอาหารเช้าพรุ่งนี้ เลือกผลไม้สดแทนน้ำผลไม้ หรือเปลี่ยนซีเรียลเป็นข้าวโอ๊ตเติมถั่ว แค่เปลี่ยนเล็กๆ น้อยๆ แบบนี้ ร่างกายเราจะรู้สึกได้เลยค่ะ ถ้าชอบเนื้อหาแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามช่องสูงวัยใกล้หมอ และแชร์ต่อให้คนที่คุณรักได้ฟังด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีค่ะ